สวัสดีครับ วันนี้ Ploykai Thailand นะครับ ก็จะมา รีวิวการทดลองใช้นะครับนี่ครับตัวรับสัญญาณ Bluetooth นะครับเพื่อมาต่อเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ สำหรับคลิป แกะรีวิวสินค้าแกะสินค้านะครับ ที่ผมสั่งมาไปสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ สืบเนื่องจากแหมดูเป็นทางการเหลือเกิน เครื่องเล่นวิทยุ DVD ในรถยนต์ผมนะครับ เป็นรุ่น Isuzu All New ครับ 2012 ฮะตัวนี้ครับ มันรับ Bluetooth ได้นะครับ แต่มันรับ Bluetooth ได้เฉพาะเสียงโทรศัพท์ รับสายโทรออก เท่านั้นนะครับ แต่จะฟังเพลงนะครับ ต้องใช้สาย ฟังเพลงจาก USB ได้ครับ แต่ต้องแปลงด้วย mini USB เนาะแล้วก็ หรือถ้าจะฟังจากโทรศัพท์เนี่ยส่งสัญญาณผ่าน Bluetooth ไม่ได้นะครับ มันต้อง เชื่อมต่อโดยใช้ช่องสัญญาณ AUX ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ ครับ มันก็จะต้อง เสียบกับ รูหูฟัง 3.5 ของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป AUX มันถึงจะฟังเพลงจากโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ พอดีไปเห็น สินค้าตัวนี้นะครับ เป็น Bluetooth รับสัญญาณ Bluetooth นะครับ ซื้อมาในราคาถูกมากนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ โอเค จะมาดูวิธีต่อกันนะครับต่อกันง่าย ๆเลยนะครับ ตัว USB นะครับมันรับ Bluetooth แต่มันต้องมีแหล่งจ่ายไฟ ผมก็จะใช้นี่ครับ แหล่งจ่ายไฟช่องจุบบุหรี่นะครับ 1 แอมป์ มาบเสียบไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอา AUX เสียบปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปิด ไว้นะเก็บสายให้เรียบร้อย ปิดได้นะครับ มันปิดได้นะครับ ถ้าใช้ตัวเล็กกว่านี้น้ำผมเดี๋ยวลองเอามาใส่ตรงนี้ดีกว่าที่จุบบุหรี่ โอเคก็ได้เห็นชัดๆ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยเสียบสาย AUX ทีนี้โทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเราเก็บสายให้เรียบร้อยนะ มันก็จะดูดีนะอันนี้เครื่องเสียงเราก็จะ ใช้เชื่อมต่อ Bluetooth ได้ละ นะครับ เดี๋ยว วิธีการเชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด Bluetooth ครับนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิด Bluetooth แล้วตรงนี้นะครับ นี่ครับแหล่งจ่ายไฟนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีไฟสีฟ้ากระพริบอย่างนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดจับคู่เลย นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันก็จะเป็น BT 163เชื่อมต่อแล้ว ครับ เชื่อมต่อแล้วลองไปดูได้ครับ ตั้งค่านะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงโทรศัพท์ เสียงสื่อมัลติมีเดีย แชร์ผู้ติดต่อเราปิดก็ได้นะครับ เราลอง เปิดเพลงกัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิด แล้วก็แหล่งข้อมูลเนี่ย เราเลือก AUX นะครับ ป้าบ คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราใช้เปิดแอปได้เลยนะ ถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวติด ลิขสิทธิ์หรือเปล่า เปิดดู YouTube ดีกว่า YouTube ช่อง Ploykai Thailand นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับมีการ์ตูนภาคเกียน ปั๊บ วิดีโอของฉัน วิดีโอของฉันนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงนะครับนี่ช่อง Ploykai Thailand นะครับ เอาคลิปไหนดีไม่มีคลิปเพลงด้วยนั้นเอาคลิป นี่แล้วกัน ล่าสุดนะครับ รีวิว power bank นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงจะติดลิขสิทธิ์นะครับสัญญาณเน็ต ไม่ค่อยดีเนาะ ใจเย็นรอสักนิดหนึ่ง เร่งเสียง นะครับ
131นะครับ
อันนี้เราไม่ได้เชื่อมถ่าย AUX นะครับ
ได้ส่วนลด
เรารับจาก YouTube แล้วก็เปิดช่อง
40 บาทค่าจัดส่ง
AUX เนี่ยเสียงมันก็จะเข้า
สั่งจากร้าน ค้าโดยตรงเลยนะครับร้านจัดจำหน่ายสั่งวันที่ 6 นะครับ
นี่ครับ
จ่ายตังค์รับของวันที่ 8 ส่งของ
เสียงมันออกได้ นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ
ครับ
เครื่องเล่น DVD ติดรถยนต์นะครับ
ไฟฉายเปิดค้างไว้นะครับไฟฉายกดค้าง
ที่รับบลูทูธแล้วก็ฟังเพลงไม่ได้นะครับปกติ
ปุ่มเซตสถานะค้างไว้เป็นไฟฉายด้วยนะ
อีซูมันทำไมชอบกักนะถ้าค่ายอื่นนะฮะโตโยอะไรครับเขาก็รับฟังเพลง
แต่
บลูทูธ
ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง
ได้ นะครับ
เขาบอกว่าที่
เดี๋ยวไปดูจุกสิ จุกจุกจุก จุกมิวสิกเปิดไม่เกิน15วิหวังว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ เข้าด้วยบัญชีอื่น เนี่ยเราก็จะฟังเพลงได้แล้วก็เอาวางไว้ โอเคครับพอเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ